สุโขทัยเมืองประวัติศาสตร์ต้นกำเนิดอารยธรรมไทยที่รวมความตระการตาโบราณสถานเอาไว้มากมายจนได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกและยังมีอันซีนที่จัดว่างดงามสุดๆเหมือนสัญลักษณ์แห่งความรักของคนในจังหวัดสุโขทัยนั่นก็คือเกาะรูปหัวใจทุ่งทะเลหลวงและการมาเยือนสุโขทัยครั้งนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับประเพณีลอยกระทงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่หลายๆคนอยากจะมาเยือนเหมือนผมนี่แหละเสน่ห์ความสวยงามของจังหวัดสุโขทัย
สวัสดียามเช้าครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราพาทุกคนไปเที่ยวกันที่สุโขทัยนะครับระยะทางเนี่ยก็ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรได้สบายๆเมื่อเช้าผมก็หลับแบบเพลินๆยาวๆเลยนะครับวันนี้ก็เดินทางมาพร้อมกับ nissanterra นะครับนี่รถนั่งสบายๆรถครอบครัวซึ่งพี่โจ๊กช่วงนี้เนี่ยเราก็มาช่วง
ช่วงวันลอยกระทง
ลอยกระทง วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูด้วยว่าในช่วงลอยกระทงแบบนี้เนี่ยที่สุโขทัยเขาจะมี festival เป็นยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยจุดแรกที่เราจะพาไปเป็นจุดที่ผมบอกเลยว่าเป็น unseen ของสุโขทัยเป็นดินแดนที่เป็นรูปหัวใจนี่อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมจุด unseen สุโขทัยพร้อมกันเลยครับ นี่นี่ดูดูคนคนเขาเพิ่งเข้าห้องน้ำมา
เข้าห้องน้ำมา
คนเขาเพิ่งเข้าห้องน้ำมา
อู้มากไม่ทำอะไรเลย
เออ คน
ใช่
ตอนนี้ทุกคนเราถึงกันที่ทุ่งทะเลหลวงกันแล้วนะครับเป็นรูปหัวใจด้วยซึ่งจากข้างล่างเนี่ยเราดูแล้วอ่ะอาจจะยังไม่เห็นภาพเราต้องบินโดรนขึ้นไปดูภาพจากมุมสูงพี่ปาล์มขอแบบสวยๆแจ่มๆหมายถึงภาพหมายถึงภาพอ่ะ
อ๋อโอเคได้ได้โอเคโอเคส่งมาอย่างนี้สวยเลย
<laughs> ไปไป ไป ขึ้นเลย
ปิดไฟขอปิดไฟก่อนขอปิดไฟหน้าก่อน
ไป
แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจหรือเรียกโดยทั่วไปว่าเกาะรูปหัวใจตั้งอยู่บริเวณใจกลางทุ่งทะเลหลวงในเขตตำบลปากแควอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจแห่งนี้เกิดจากแนวคิดของโครงการแก้มลิงซึ่งเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและความแห้งแล้งซ้ำซากในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยได้มีการริเริ่มโครงการสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยสี่สิบห้า มีการขุดลอกพื้นที่และขุดคลองเพื่อผันน้ำกักเก็บเข้าไว้ในพื้นที่เพื่อให้ประชาชนได้นำมาใช้ประโยชน์ และได้มีการออกแบบให้เป็นรูปหัวใจ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นรูปหัวใจ ก็เพราะว่าต้องการให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยมันมีความหมายครับ สื่อถึงความรักใคร่สามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดสุโขทัยก่อนจะตั้งพื้นที่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจนี้ และที่นี่เนี่ยเขายังมีเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดินรูปหัวใจด้วย ได้เกิดจากการที่มีพิธีบุญกลั่นแผ่นดิน เป็นพิธีที่เขาจะนำดินจากทุกหมู่บ้านในจังหวัดสุโขทัยจำนวน แปดร้อยสี่สิบสาม หมู่บ้าน มาทำพิธีบุญกลั่นแผ่นดิน ด้วยการปลุกเสกความศักดิ์สิทธิ์ลงไปในดิน และใช้ดินที่ได้มาจากพิธีมาไว้ใต้ฐานของมณฑปที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางเกาะ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรัตนสิริสุโขทัย อันเป็นพิธีเพื่อนำความศักดิ์สิทธิ์มาสู่เกาะรูปหัวใจแห่งนี้ ซึ่งพระพุทธรัตนสิริสุโขทัยคาดว่าสร้างในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัย พระพุทธรูปเก่าแก่กว่า เจ็ดร้อย ปี ราวๆ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันประดิษฐานชั่วคราวอยู่ที่สวนหลวงรเก้า และในปัจจุบันโครงการแก้มลิงทุ่งทะเลหลวง และแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจ ได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุโขทัยไปแล้ว
เป็นไงทุกคนกับแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจนะครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยคือรอบๆเนี่ยมันก็จะเป็นวิวทิวเขา แล้วก็ลายล้อมไปด้วยน้ำคือผมบอกเลยนะ ใครที่มาที่นี่เนี่ยแล้วได้เห็นภาพจากมุมสูงอ่ะผมว่าทุกคนเนี่ยต้องชอบเหมือนผมแน่นอนเลย และแน่นอนครับวันนี้เราก็เที่ยวสุโขทัยกันมา ทั้งเดินทางก็เรียกได้ว่าเหนื่อยกันระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปเช็คอินที่พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นๆเนี่ยผมจะพาทุกคนไป festival งานของลอยกระทงกันครับไปลอยลอยกระทง เอาดีว่าพี่นี่มันแบบรถคันแรกๆในการรีวิวของผมนะ แล้วก็เห็นแบบ minor change ของมันมาเรื่อยๆ แต่ผมว่าตัวเนี้ยที่เป็นตัวท็อปคือ feeling การขับอะไรต่างๆ คือผมว่าอะด้วยความที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องนึงคือเสียงดัง แต่ว่าเรื่องสมรรถนะกับการลุยอะผมว่าคันเนี้ย ดีแล้วตอบโจทย์ แล้วก็เครื่องเสียงอะหลังๆวันเนี้ยผมอยู่ท่ามกลางวงคนที่แบบว่า <laughs> ฟังเพลงกันแต่แบบลำโพงดีๆอย่างเงี้ยเราก็เริ่มซึมซับมาแล้วว่าเออเห็นความแตกต่างว่าลำโพงธรรมดากับลำโพงที่มันแบบปรับจูนโดย Bose เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าคันนี้เขาก็ให้มาด้วย ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็นั่งได้เจ็ดคนใช้งานครอบครัวสบายๆ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็ สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร แต่เราก็ขับกันเร็วไหมก็เร็วอยู่นะ เราขับกันเร็วไหมก็นิดนึงนะก็นิดนึงก็ถ้าก็ถ้าขับแบบ ค่อยๆค่อยๆรักษารอบไว้ปล่อยไหลปล่อยไหลอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ประหยัดไปได้เองนะ ก็ถือว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าเดินทางแบบ แบบไปเที่ยวใกล้ๆอย่างเงี้ยมันนั่งได้เจ็ดคนเลยนะ แต่ถ้าแบบว่ามาเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆแล้วขนสัมภาระมาเยอะเนี่ยมากันห้าคนเอาของมาได้เพียบเพราะพวกผมเนี่ยก็คือแต่ละคนพกของกันมาแบบเต็มคาราเบลมากแล้วก็มีอุปกรณ์กล้อง แล้วขาตั้งกล้องอ่ะอันใหญ่มากก็คือใส่ได้ทุกอย่างคือมันเหลือพื้นที่ใส่ของได้เพียบไปแหละ ผมว่านะเผลอๆนะเอาของพวกแบบ feeling เหมือนแบบ camping มาที่มันต้องพกของเยอะมากๆ หรือว่าถังน้ำแข็งอะไรเงี้ยคือมันก็ครบใช้ได้
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมเคียงจันทร์พิษณุโลกไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าเที่ยวสุโขทัยทำไมถึงมาพักที่นี่ก็เพราะว่าผมเนี่ยมาในช่วงเทศกาลลอยกระทงพอดีที่พักเนี่ยก็เลยเต็มหมดเลยในจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราเนี่ยเลือกพักในจังหวัดที่ใกล้เคียงได้อย่างโรงแรมเคียงจันทร์พิษณุโลกห่างจากสุโขทัยประมาณหนึ่งชั่วโมงซึ่งเป็นโรงแรมที่มีโอโซนดีที่สุดในพิษณุโลก และมีกลิ่นไอความเป็นไทยในแบบไทย Tropicana Hotel ห้องกว้างสะอาดตาพร้อมกับสระว่ายน้ำกว้างๆแบบที่เห็นเลยครับในส่วนของบรรยากาศที่พักทุกคนจะได้พบกับธรรมชาติที่ร่มรื่นต้นไม้สีเขียวๆอากาศดีสุดๆและถ้าทุกคนได้เข้าพักคุณจะผ่อนคลายกับเตียงนอนนุ่มๆหลับสบายแทบไม่ต้องลุกไปไหนเลยที่เห็นห้องกว้างๆแบบนี้เนี่ยราคาบอกเลยว่าไม่แพงเลยครับซึ่งก็จะมีห้องให้เลือกทั้งหมดสี่แบบราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าร้อยบาทสามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาพักได้ด้วย ส่วนค่าสัตว์เลี้ยงสามารถมาสอบถามทางที่พักได้เลยนะครับห้องพักส่วนตัวมากๆพร้อมด้วยการตกแต่งด้วยสไตล์ไทยคลาสสิกและผสมกับการประยุกต์ห้องทุก type นะครับเขายังมีเตียงคู่ให้ทุกคนด้วยได้พักผ่อนกันแบบครอบครัวหรือจะเป็นห้องพักแบบพูลวิลล่าที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเหมาะกับการพักผ่อนในวันหยุดมากๆและโรงแรมเคียงจันทร์พิษณุโลกเขายังมีห้องสัมมนาด้วยนะครับและถ้าตื่นเช้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเลยเพราะว่าทางโรงแรมเนี่ยเขาก็มีให้บริการแบบจัดเต็มแน่นๆเลยและอนาคตเขาก็กำลังจะเปิดคาเฟ่ด้วยมีร้านอาหารให้เราสั่งทานกันสบายๆเมนูเนี่ยหลากหลายรับรองว่า Good Day Good Deal แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปสนุกกับการท่องเที่ยวประเพณีลอยกระทงในค่ำคืนนี้มาพูดถึงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยกันก่อนเลยครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีเรื่องราวมากมายมากๆ โดยข้อความในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงได้อธิบายไว้ว่าหลังจากการออกพรรษาแล้ว ชาวสุโขทัยผู้มีศรัทธานั้น ผู้คนจากทั่วสารทิศจะเบียดเสียดกันเข้ามาเพื่อชมการเผาเทียน เล่นไฟตรงกับช่วงเดือนพฤศจิกายน ซึ่งเป็นเวลาแห่งประเพณีลอยกระทงพอดี ส่วนหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือเรื่องนางนพมาศก็พรรณนาถึงพระสนมของพระร่วงเจ้าแห่งกรุงสุโขทัยผู้คิดค้นการประดิษฐ์โคมรูปดอกบัวบานสำหรับลอยลงสู่สายธารเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทและโคมชักโคมแขวนสำหรับบูชาพระมหาธาตุจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันเพ็ญเดือนสิบสองเป็นแบบอย่างให้กระทงมาจนถึงปัจจุบัน
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยซึ่งแน่นอนว่าช่วงลอยกระทงแบบนี้ที่นี่เขาก็จะมีการจัดเป็นงาน festival แบบนี้เลย ซึ่งแสงสีเสียงเนี่ยผมบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นตัวลอยกระทงเอง มีการเล่นพลุด้วย แล้วก็มีโชว์หลายอย่างมากๆ มันจะมันขนาดไหนไปไปชมกัน ตอนนี้ผมกำลังดู costume พวกชุดแบบ feel เหมือนชุดทหาร สมัยก่อนอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวลองลองวนดูเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วแต่ง costume ซะหน่อย เฮ้ย บริการเช่าชุดไทย